สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องไวท์ออยล์และปิโตรเลียมออยล์ สองตัวนี้ใช้งานยังไงนะครับและก็มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง ผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยเคยใช้งานตัวนี้นะครับ เรามาดูกันว่า2ตัวนี้ใช้งานยังไงและมีข้อดีข้อเสียอะไรกันบ้างที่เราจะต้องรู้ในการใช้2ตัวนี้นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลส่วนใหญ่นะครับของท่านอาจารย์สุเทพสหายาซึ่งท่านอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญ ด้านการป้องกันและกำจัดศัตรูพืชอดีตผอ.อำนวยการกองของกรมวิชาการเกษตรนะครับ ไวท์ออยล์และปิโตรเลียมออยล์เนี่ยทำมาจากอะไรกันแน่ที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันนี้ กลุ่มไวท์ออยล์และปิโตรเลียมออยล์เนี่ยนะครับเป็นผลพลอยได้จากการสกัดน้ำมันปิโตรเลียมก็คือน้ำมันที่เราใช้ในรถยนต์กันนี่แหละแต่มันเป็นผลพลอยได้จากการสกัดน้ำมันที่เราใช้ในรถยนต์นะครับ และไวท์ออยล์กับปิโตรเลียมออยล์มีใช้กันแพร่หลายในต่างประเทศนะครับและปัจจุบันในไทยเราก็ใช้แพร่กันหลายมากมายมากนะครับในต่างประเทศเนี่ยใช้มายาวนาน แต่ประสิทธิภาพของไวท์ออยล์กับปิโตรเลียมออยล์เนี่ยไม่เทียบเท่าสารเคมีนะครับ แล้วก็ไวท์ออยล์เนี่ยมันก็มีชื่อเรียกหลายชื่อเช่นพวก mineral oil neutral oil paraffin oil เนี่ยก็คือไวท์ออยล์ตัวเดียวกันนะครับ แต่ที่พวกไวท์ออยล์เนี่ย ที่ชื่อต่างๆกันเนี่ย ที่เขายกมาใช้ในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชเนี่ยก็เป็นเกรดที่ใช้กับอาหารก็คือ food grade นั่นเองเกรดอื่นนี่ใช้ไม่ได้นะครับเขาจะคัดเลือกเฉพาะเกรดสำหรับพืชอาหารจึงจะนำมาใช้ในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช ไวท์ออยล์และปิโตรเลียมออยล์เนี่ยก็เป็นที่ยอมรับกันนะครับว่ามันมีอันตรายน้อย แล้วก็ หลายหลายประเทศทั่วประเทศเนี่ยประเทศไทยก็ใช้แล้วก็ต่างประเทศก็ใช้ ใช้ในเกษตรอินทรีย์ก็ใช้นะครับเพราะระดับความเป็นพิษของมันเนี่ยต่ำมากนะครับ แล้วก็ความเป็นพิษต่อแมลงศัตรูธรรมชาติและแมลงที่มีประโยชน์ในท้องไร่ท้องนาในสวนของเราเนี่ย มันมีน้อยมากเวลาพ่นไปเนี่ยแมลงศัตรูพืชแมลงศัตรูธรรมชาติเนี่ยแทบไม่เป็นอะไรเลยอันนี้จากงานวิจัยนะครับ แล้วไทยกับต่างประเทศเนี่ยมีความต่างกันยังไงระหว่างการใช้การ จำหน่ายพวกนี้นะครับ ในต่างประเทศเนี่ยนะครับมีการจำหน่ายไวท์ออยล์และก็ปิโตรเลียมออยล์พวกนี้เนี่ยใช้ในการกำจัดแมลงศัตรูพืชและก็ไรศัตรูพืชโดยที่ไม่ต้องขึ้นทะเบียน กับทางราชการนะครับแต่ถ้าในประเทศไทยกลับกันประเทศไทยเนี่ยถ้าใครจะจำหน่ายพวกไวท์ออยล์กับปิโตรเลียมออยล์เนี่ย ต้องขึ้นทะเบียนวัตถุอันตราย เพื่อนะครับรัฐเนี่ยทำเพื่อการคุ้มครองสิทธิ์ของพี่น้องเกษตรกรโดยสามารถตรวจสอบได้และเอาผิดผู้ผลิตได้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยประเทศไทยมีปัญหาอย่างนี้นะครับก็คือเวลาผลิตออกมาแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์สารออกฤทธิ์เนี่ยก็ต่ำกว่าปกติฉลากก็ไม่ตรงกับที่ขึ้นทะเบียนไว้แถมไม่แถม ขยายฉลากออกไปอีกหรือมีการนำไปโฆษณาต่างๆว่าสามารถป้องกันศัตรูพืชได้ 100% นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเกินความสามารถของพวกไวท์ออยล์กับปิโตรเลียมออยล์นะครับประเทศไทยจึงต้องจำกัดวงมีการขึ้นทะเบียนพวกปิโตรเลียมออยล์และไวท์ออยล์นะครับ และต่อมานะครับกำหนดให้ไวท์ออยล์และปิโตรเลียมออยล์เนี่ยถ้าขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการแล้วเนี่ยจัดเป็นวัตถุอันตรายชนิดที่ 2 ร่วมกับพวกสารสกัดสะเดา เชื้อจุลินทรีย์ต่างๆเช่น BT ไวรัส NPV เชื้อราบิวเวอเรียเชื้อราเมตาเรเซียมเชื้อราไตรโคเดอร์มาที่เราใช้กันนะครับพวกนี้จัดอยู่ในกลุ่มที่ 2 ต้องขึ้นทะเบียนเวลาจำหน่ายนะครับ ซึ่งถ้าเราสังเกตไม่ไวท์ออยล์ปิโตรเลียมออยล์หรือพวก สารสกัดสะเดาเมตาเรเซียมพวกนี้ถ้าถูกหลักนะครับตามทางราชการเขาแล้วเนี่ยมันจะมีแถบสีน้ำเงินด้านล่างอันนี้เป็นพวกจัดอยู่ในกลุ่มที่2นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยพวกสารเคมีก็จะจัดอยู่ในอีกกลุ่มหนึ่งก็คือวัตถุอันตรายชนิดที่3นะครับ แล้วไวท์ออยล์กับปิโตรเลียมออยล์เนี่ยมีความต่างกันยังไงนะครับหลายท่านอาจจะงงว่าเอ๊ะมันต่างกันยังไงกับไอตัวไวท์ออยล์กับปิโตรเลียมออยล์นะครับเพราะว่าเวลาใช้มันก็ใช้คล้ายๆกันนะครับ ความต่างก็คือไวท์ออยล์เนี่ยขึ้นทะเบียนในประเทศไทยเนี่ยจะเป็นสูตรนะครับ 67% EC ตัวนี้เป็นยาสูตรน้ำมันถ้าลงท้ายด้วย EC เนี่ยเป็น emulsifier concentration นะครับ concentrate นะครับ และถ้าเป็นปิโตรเลียมออยล์เนี่ย ก็เขาจะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ 83.9% EC นะครับตัวนี้ก็เป็นยาน้ำมันเหมือนกันนะครับ เปอร์เซ็นต์สารเนี่ยก็ต่างกันและความที่ต่างกันที่เขาแยกระหว่างเป็นไวท์ออยล์กับปิโตรเลียมออยล์นะครับ ขึ้นอยู่กับโครงสร้างจำนวนอะตอมของคาร์บอนที่อยู่ในโมเลกุลนะครับของสูตรโครงสร้าง โดยปกติเนี่ยเขาจะนับอยู่คาร์บอนในช่วงที่ 21 ถึง 25 เราก็จะแยกกันออกได้ว่ามันเป็นไวท์ออยล์หรือปิโตรเลียมออยล์ สรุปง่ายๆนะครับ 1. ไวท์ออยล์เนี่ยกับปิโตรเลียมออยล์แยกจากสูตร ถ้าไวท์ออยล์เนี่ย 67% EC ถ้าปิโตรเลียมออยล์เนี่ย 83.9% EC และถ้าทางเคมีลึกๆแยกกันตรงโครงสร้างของสารนั่นเองนะครับ แล้วไวท์ออยล์ปิโตรเลียมออยล์เนี่ยมีความเป็นพิษหรือเปล่านะครับ ความเป็นพิษจาก ข้อมูลเนี่ยนะครับก็คือถ้าเป็นไวท์ออยล์เนี่ย 67% EC ที่เราใช้กันอยู่ในประเทศไทยเรานะครับ ถ้าทดสอบกับหนูเป็นพิษเฉียบพลันทางปากเนี่ย เมื่อได้รับมากกว่า 2,000 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมของน้ำหนักตัวหนูเนี่ยถึงจะทำให้หนูตายได้นะครับถ้าพิษเฉียบพลันทางผิวหนังเนี่ยหนูต้องได้รับมากกว่า 2,000 มิลลิกรัม ต่อกิโลกรัมน้ำหนักตัวถึงจะตายนะครับถ้าพิษเฉียบพลันทางระบบหายใจกับหนูเนี่ย หนูจะต้องได้รับมากกว่า 1.593 มิลลิกรัมต่อลิตรถึงจะตายอันนี้เป็นของพวกไวท์ออยล์นะครับ ส่วนความเป็นพิษของปิโตรเลียมออยล์เนี่ยปิโตรเลียมออยล์อยู่ที่ 83.9% EC เนี่ย ถ้าเป็นพิษเฉียบพลันทางปากกับหนูเนี่ยต้องได้รับมากกว่า 2,000 มิลลิกรัม ก็คล้ายๆกับพวกไวท์ออยล์นะครับแบบเดียวกันเลย ถ้าเป็นพิษเฉียบพลันทางผิวหนังกับหนูเนี่ยก็มากกว่า 2,000 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมเป็นแบบเดียวกันกับไวท์ออยล์ แต่ถ้าพิษเฉียบพลันทางระบบหายใจกับหนูเนี่ยมากกว่า 1 มิลลิกรัมต่อลิตร ก็จะคล้ายๆกับไวท์ออยล์แต่จะต่ำกว่าพวก ไวท์ออยล์นิดนึงนะครับ ไวท์ออยล์นี่ 1.0 อะไรนี่แหละนะครับตามที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้ แล้วไวท์ออยล์กับปิโตรเลียมออยล์เนี่ยมีระดับความเป็นพิษยังไงบ้าง ตามจากข้อมูลข้างต้นนะครับสรุปว่าไวท์ออยล์ 67% EC กับปิโตรเลียม 83.9% EC นี่ จัดอยู่ในกลุ่มที่มีพิษน้อย จัดโดยองค์การอนามัยโลกหรือ WHO นะครับจัดอยู่ในแถบสีประเภทแถบสีสีน้ำเงินนะครับ ถ้าเป็นน้องเกษตรกรเห็นภาพด้านซ้ายนะครับพวกไม่ว่าจะเป็นไวท์ออยล์กับปิโตรเลียมออยล์เนี่ย แถบสีแสดงความเป็นพิษเนี่ยเป็นสีน้ำเงินทั้ง2ตัวเลยนะครับอันนี้จัดมาจากองค์การอนามัยโลกนะครับ ปิโตรเลียมและไวท์ออยล์เนี่ย มีความแตกต่างกัน ทางด้านโครงสร้างแล้วนะครับและกลไกการออกฤทธิ์เนี่ยมันเหมือนกันหรือเปล่าและถ้าเหมือนมีกลไกการออกฤทธิ์แบบไหนบ้างนะครับ ขอย้ำนะครับกลไกการออกฤทธิ์ของไวท์ออยล์กับปิโตรเลียมออยล์เนี่ยมีลักษณะคล้ายกันนะครับเพราะนั้นเวลาผมพูดต่อไปนี้ ไม่ว่าจะเป็นการพ่นไวท์ออยล์ปิโตรเลียมออยล์จะมีความคล้ายกันใช้ได้เหมือนกันนะครับ กลไกการออกฤทธิ์เนี่ยข้อ 1 เป็นการทำลายสภาพทางกายภาพของแมลงนะครับโดยสารพวกปิโตรเลียมออยล์และไวท์ออยล์เนี่ยจะไปขัดขวางหรืออุดรูหายใจ และมันจะดูดความชื้นหรือดูดน้ำจากตัวแมลงเนี่ยทำให้ตัวแมลงตายได้ ถ้าสมมุติก็คล้ายๆคนนะครับเอาถุงพลาสติกหรือกระสอบเนี่ย เอาคลุมตัวไว้โดยอยู่ข้างในกระสอบเนี่ยหายใจไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยครับ ลักษณะของไวท์ออยล์กับปิโตรเลียมออยล์เนี่ยไปอยู่ในลักษณะคือคลุมตัวแมลงไว้ หายใจลำบากนะครับไม่ว่าจะทางผิวหนังหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ทำให้แมลงเนี่ยตายได้นอกจากนี้ผลพวกไวท์ออยล์ปิโตรเลียมออยล์เนี่ย มันยังไปชะล้างไขมันที่ผนังลำตัวของแมลงบางชนิดเช่นพวกเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยไรแดงรวมทั้งเคลือบไข่แมลงเนี่ยไม่ให้มันฟักออกมาด้วยซึ่งประโยชน์มากมายเลยนะครับพวกปิโตรเลียมออยล์กับไวท์ออยล์ แต่ว่าพี่น้องเกษตรกรท่านใดปลูกมันสำปะหลังหรือพืชอื่นที่เป็นพวกเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยไรแดงลงพวกนี้ถ้าจะพ่นสารเคมีเนี่ยแนะนำให้ผสมพวกนี้ไปด้วยนะครับแต่การผสมเนี่ยอย่าผสมกับสูตรสารเคมีที่เป็นสูตร EC นะครับถ้าผสมกันไปเนี่ยมันจะเกิดอันตรายกับใบพืชทำให้พืชใบไหม้ได้หรือในช่วงดอกดอกอาจจะร่วงได้นะครับ ข้อที่ 2สำหรับกลไกการออกฤทธิ์ก็คือมีผลต่อพฤติกรรมการวางไข่ของแมลง ถ้าเราพ่นสารไวท์ออยล์หรือปิโตรเลียมออยล์จะทำให้พืชเนี่ยมันเปลี่ยนกลิ่นไป โดยเฉพาะพวกผีเสื้อกลางคืนเนี่ยมันจะชอบวางไข่ตอนกลางคืนและมันก็วางไข่น้อยลงถ้าเราพ่นปิโตรเลียมออยล์หรือไวท์ออยล์นะครับเช่นกรณีแมงวันพริกเนี่ย มันจะวางไข่น้อยลงเพราะผิวของพริกเนี่ยมันจะเคลือบด้วยแว็กหรือไขมันของพวกน้ำมันปิโตรเลียมออยล์หรือไวท์ออยล์พวกนี้นะครับ ทำให้การระบาดของแมลงวันพริกเนี่ยลดน้อยถอยลงไปได้เพราะนั้นพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่ปลูกพริก ก็สามารถพ่นผสมไวท์ออยล์ปิโตรเลียมออยล์กับสารเคมีได้นะครับต้องดูสูตรด้วยนะครับถ้าเป็นสูตร EC เนี่ยอย่าผสมไวท์ออยล์กับปิโตรเลียมออยล์ลงไปนะครับอาจทำให้ใบพืชของท่านเนี่ยไหม้ได้นะครับ กลไกการออกฤทธิ์ข้อที่3นะครับ ไวท์ออยล์และปิโตรเลียมออยล์นี่ผมเคยพูดในเรื่องสารจับใบ มันเป็นในลักษณะของสารเสริมประสิทธิภาพหรือ adjuvant นะครับ รวมทั้งมันเป็นลักษณะของสารจับใบในอีกลักษณะหนึ่งด้วยนะครับ ก็มีงานวิจัยก็พบว่าการใช้กลุ่มสารพวก นีโอนิโคตินอยด์เนี่ย เช่นพวกอิมิดาคลอพริดไทมีทอกแซมคลาไทแอนดิดีนไดเนติฟูแรนพวกนี้ ถ้านำสารกลุ่มนี้เนี่ยมาผสมกับไวท์ออยล์นะครับหรือพวกปิโตรเลียมออยล์เนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น ในการกำจัดพวกเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเพลี้ยแป้ง ในมันในน้อยหน่าก็ตามนะครับและพวกแมลงหวี่ขาวเนี่ย และก็พวกเพลี้ยไฟในโหระพาเนี่ย ประสิทธิภาพยาจะดีขึ้นเพราะว่าถ้าผสมไวท์ออยล์ลงไปหรือปิโตรเลียมออยล์เนี่ย สารกลุ่มนี้เนี่ยจะช่วยเสริมฤทธิ์ของสารเนี่ยศัตรูพืชกำจัดศัตรูพืชนะครับ ให้ยึดเกาะบนใบพืชหรือกระจายตัวบนตัวแมลงแทรกซึมเข้าชั้นไขมันของใบพืชหรือตัวแมลง โดยเฉพาะในการพวกสารที่เป็นประเภทดูดซึมเนี่ยจะเสริมประสิทธิภาพได้ดีทีเดียวนะครับทำให้แมลงศัตรูพืชเนี่ย ถูกกำจัดได้ง่ายขึ้น ส่วน ข้อที่ 2 ของสารเสริมประสิทธิภาพกลุ่มไวท์ออยล์กับปิโตรเลียมออยล์นะครับก็มีรายงานว่าสารกลุ่มน้ำมัน2ตัวนี้นะครับช่วยยืดอายุสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชให้ได้อยู่นานขึ้น เนื่องจากว่าเวลาเราพ่น ไวท์ออยล์กับปิโตรเลียมออยล์เนี่ยรวมกับสารเคมี มันจะยับยั้งหรือชะลอการระเหยตัวของพวกสารเคมีเนี่ย ให้ระเหยช้าลงสารพวกนี้จึงอยู่ในใบนานขึ้นและก็อยู่ในตัวแมลงนานขึ้น แล้วก็เวลาแดดออกเนี่ยก็ป้องกันแสงแดดได้อีกส่วนหนึ่งแล้วก็เวลาฝนตกก็สามารถป้องกันการชะล้างได้ในอีกระดับหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่อัตราผสมสารเคมีกับไวท์ออยล์เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 20-50 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรแต่ทั้งนี้พี่น้องเกษตรกรต้องดูอัตราข้างขวดด้วยนะครับว่าเขาระบุให้ใช้เท่าไหร่นะครับ ข้อที่ 4 ของกลไกการออกฤทธิ์นะครับใช้เป็นสารป้องกันกำจัดแมลงและไรศัตรูพืชโดยตรงเลยก็คือไม่ต้องผสมสารอะไรเลยใช้แต่พวกไวท์ออยล์และปิโตรเลียมตัวใดตัวหนึ่งโดดๆเลยนะครับ ข้อแรกก็มีงานวิจัยว่าของกรมวิชาการนะครับว่าสามารถป้องกันกำจัดแมลงปากดูดได้หลายชนิด โดยใช้พวกไวท์ออยล์ปิโตรเลียมออยล์โดดๆเนี่ยเช่นป้องกันพวกเพลี้ยอ่อนเพลี้ยไฟเพลี้ยหอยเพลี้ยแป้งเพลี้ยไก่แจ้ อันนี้ป้องกันโดยใช้ไวท์ออยล์กับปิโตรเลียมออยล์เนี่ยโดยไม่ผสมสารเคมีเลยนะครับใช้ได้ แล้วก็กลุ่มแมลงปากกัดหลายชนิดเช่นหนอนชอนใบส้มพวกไรส้มและพวกในทุเรียนไรในทุเรียนพวกนี้ สามารถใช้ไวท์ออยล์ได้นะครับในการกำจัด นอกจากนั้นก็ยังมีรายงานอีกว่านะครับป้องกันกำจัดโรคพืชได้บางชนิดด้วยก็คือเวลาพ่นไวท์ออยล์กับปิโตรเลียมออยล์ไปเนี่ย นอกจากจะป้องกันกำจัดพวกแมลงปากดูดแมลงปากกัดได้แล้วเนี่ย ถ้าเป็นโรคเชื้อราลงเนี่ยก็สามารถป้องกันกำจัดได้ด้วยนะครับเช่น โรคราแป้งโรคราดำที่เราว่าหาสารกำจัดยากๆเนี่ย ไวท์ออยล์ปิโตรเลียมออยล์เนี่ยก็สามารถช่วยได้จากงานวิจัยของกรมวิชาการนี้นะครับ แล้วก็สำหรับอัตราการใช้สารเดี่ยวๆพวกไวท์ออยล์ปิโตรเลียมออยล์โดยที่ไม่ผสมสารเคมีเลย ส่วนใหญ่ใช้อัตราที่ 50-150 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับขึ้นอยู่กับชนิดพืชและศัตรูพืชตรงนี้ขอขยายความนิดหนึ่งนะครับ ขึ้นอยู่กับชนิดพืชนั่นหมายความว่าพืชบางชนิดมีความต้านทานความแข็งแรง ต่อสารพวกไวท์ออยล์กับปิโตรเลียมออยล์นี้ต่างกันนะครับพืชบางชนิดก็แข็งแกร่งพืชบางชนิดก็อ่อนแอเช่นผักกับไม้ผลเนี่ยต้องใช้อัตราต่างกัน แล้วก็ตัวพืชเองนะครับระยะเริ่มต้นระยะตัวอ่อนต้นอ่อนอยู่เนี่ยนะครับระยะออกดอกออกผลเนี่ยก็ใช้อัตราที่ต่างกัน และแมลงศัตรูพืชเหมือนกันนะครับถ้าระยะไข่กับตัวหนอนเนี่ยก็กำจัดง่ายหน่อยก็ใช้อัตราต่ำก็ได้แต่ถ้าพวกตัวเต็มวัย ต้องใช้อัตราสูงกว่าพวกตัวหนอนนะครับ และก็มีงานวิจัยพบว่าของท่านอาจารย์สุเทพสหายานะครับแมลงหวี่ขาวในกะเพราและผักชีฝรั่งนะครับ ถ้าพ่นกลุ่มสารนิโคตินอยด์เนี่ยพวกนี้เช่นพวกไทอะมิโนแซมอิมิดาคลอพริดพวกนี้ มันจะสร้างความต้านทานต่อสารกลุ่มนี้นะครับแต่ถ้าหากมีการพ่นไวท์ออยล์เดี่ยวๆเนี่ย มีประสิทธิภาพดีกว่าสารพวกกลุ่มนีโอนิโคตินอยด์พวกอะมิดาคลอพริดไทอะมิทอกแซมนะครับอันนี้ท่านอาจารย์ได้ทดสอบไว้ แต่ถ้าหากช่วงระบาดรุนแรงก็ให้ใช้สารพวกบูโพฟิซินพวกนี้นะครับไม่เป็น 40% SC หรือ 25% WP พวกนี้ก็จะควบคุมไข่ได้ดีนะครับพวกบูโพฟิซินเหล่านี้ แล้วไวท์ออยล์กับปิโตรเลียมออยล์เนี่ยมีความระมัดระวังหรือต้องระมัดระวังอะไรบ้างในการใช้นะครับ ข้อแรกนะครับไม่ควรใช้ความเข้มข้นเกิน 1% ถ้าเกิน 1% เนี่ย หมายถึงว่า การใช้เกิน 1% เนี่ยท่านต้องดูฉลากข้างขวดเนี่ยนะครับเขาให้ใช้เท่าไหร่ เราอาจจะไม่ได้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ใช้ตามที่เขาระบุข้างขวด แต่ถ้าใช้เกินนั้นเนี่ยความเป็นพิษเนี่ยมันจะเป็นพิษเร็วนะครับ 2. ไม่ควรผสมสารเคมีที่เป็นส่วนผสมของ copper นะครับหรือพวกทองแดงซัลเฟอร์หรือพวกกำมะถันและสารพวกพัวไกสารพวกกำจัดไรพวกนี้ เนื่องจากนะครับถ้าผสมกลุ่มนี้เนี่ยความเป็นพิษต่อใบพืชมันจะเกิดได้เร็วและสูง เพราะว่าทั้ง copper ซัลเฟอร์หรือโพไกพวกนี้นะครับ โดยเฉพาะพวกกำมะถัน copper เนี่ย มันเป็นพวกกลุ่มยาร้อนนะครับมันเป็นพวกกลุ่มยาร้อน ถ้าผสมพวกปิโตรเลียมกับ white oil ลงไปเนี่ยพวก white oil กับ ปิโตรเลียมออยล์เนี่ยมันก็เป็นยาประเภท EC เหมือนกันเป็นยาร้อนเหมือนกันเวลาผสมกันมันจึงเกิดความเป็นพิษต่อพืชได้เร็วกว่านะครับ 3. ไม่ควรใช้ในช่วงสภาพอากาศแบบฟ้าปิดฝนตก เนื่องจากทำให้น้ำมันเนี่ยมันระเหยช้าหรือทำให้เกิดความเป็นพิษต่อพืชได้นะครับ ข้อนี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรว่าเอ๊ะทำไมฟ้าปิดเนี่ยนะครับในช่วงแบบนี้เนี่ย ไม่ควรใช้ นะครับเพราะว่าสมมติว่าถ้าฝนมันตกลงมาใช่ไหมครับเราฉีดไปเนี่ย ถ้าเกิดฝนมันชะล้างไม่หมดโดยทั่วไปมันชะล้างไม่หมด ถ้าในช่วงนั้นเป็นช่วงกลางวันกระทบแดด นะครับ สารที่มันอยู่บนใบพืชเนี่ยพอมันถูกแสงแดดเนี่ยถ้ามันถูกแสงแดดร้อนๆเนี่ย มันจะทำให้พืชเราเนี่ยเกิดอาการใบไหม้ต่อพืชได้ และส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับสารบางอย่างมันระเหยไม่หมดมันจะไปรวมอยู่ปลายใบ ทำให้เกิดความเป็นพิษต่อใบของพืชได้อีกทางหนึ่งนะครับ ข้อที่4นะครับไม่ควรผสมสาร พวกกำมะถันแคปเทนสารโพรพาไกต์หรือสารจับใบทุกชนิดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการใบไหม้นะครับ ก็พูดไปแล้วนะครับพวกกำมะถันแคปเทนโพรพาไกต์พวกนี้เนี่ยถ้าผสมกันแล้วมันร้อนนะครับเราไม่ควรผสมอย่างเลี่ยง ส่วนสารจับใบเนี่ยเราไม่ควรผสมเพราะว่ามันเป็นการ เพิ่มความเป็นพิษกับใบพืชเพราะโดยทั่วไปเนี่ยไวท์ออยล์กับปิโตรเลียมออยล์เนี่ย ก็จะเป็นสารเสริมประสิทธิภาพอยู่แล้วเหมือนพวกสารจับใบ นะครับแบบเดียวกันเลย จึงไม่ต้องจำเป็นต้องผสมสารจับใบหรือพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับ จะพ่นไวท์ออยล์เนี่ยไม่ต้องไปหาสารจับใบมาใส่นะครับมันจะเป็นพิษกับพืชเราเฉยๆเพราะตัวไวท์ออยล์กับปิโตรเลียมออยล์เนี่ยมันเป็นอยู่ในตัวของมันแล้วนะครับ ข้อที่ 5 เมื่อพ่นสารจากพวกกำมะถันแคปเทนโพรพาไกต์เนี่ย ควรเว้นระยะอย่างน้อย 2 สัปดาห์ขึ้นไป ถึงพ่นพวกปิโตรเลียมออยล์กับไวท์ออยล์นะครับยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับถ้าเป็นน้องเกษตรกรท่านใดทำสวนองุ่นสวนผักอย่างเงี้ย สัปดาห์นี้วันนี้พ่นกำมะถันแคปเทนหรือโพรพาไกต์ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าท่านจะพ่นพวกไวท์ออยล์ปิโตรเลียมออยล์หรือผสมสารเคมีอย่างอื่นที่มีไวท์ออยล์ปิโตรเลียมออยล์เป็นส่วนผสมเนี่ย ท่านจะต้องนับจากวันนี้เนี่ยไปอีก 14 วันหรือ 2 สัปดาห์เป็นอย่างน้อยนะครับจะมากกว่านี้ก็ได้ค่อยพ่นพวกไวท์ออยล์ที่ผสมกับสารเคมีหรือไวท์ออยล์โดดๆถ้าพ่นอยู่ในห้วง 2 สัปดาห์นี้เนี่ย ใบพืชของท่านเนี่ยอาจจะเกิดอาการใบไหม้ได้นะครับพอร้อนเจอร้อนเนี่ยใบพืชเนี่ยอยู่ลำบากเลยทีเดียวนะครับ ข้อที่ 6 ไม่ควรพ่นในช่วงที่อากาศร้อนจัดหลีกเลี่ยงความเป็นพิษกับใบพืช ก็คือสารเคมีทุกชนิดนะครับรวมทั้งพวกไวท์ออยล์ด้วยที่มันเป็นผลิตภัณฑ์ของปิโตรเลียมพวกนี้นะครับ ถ้ามันพ่นถูกในช่วงแสงแดดอย่าว่าแต่สารพวกนี้เลยครับน้ำให้ในช่วงแดดร้อนๆเนี่ย ใบพืชก็ยังอาจเป็นอันตรายได้นะครับเพราะฉะนั้นข้อที่ 6 นี้ควรหลีกเลี่ยงในอากาศร้อนจัดเนี่ย สารทุกชนิดเนี่ยหลีกเลี่ยงให้ไกลเลยอย่าไปพ่นในช่วงนี้นะครับ ข้อที่ 7 เวลาผสมเนี่ยควรผสมสารอื่นให้เรียบร้อยแล้วค่อยเติมไวท์ออยล์หรือปิโตรเลียมออยล์ ก็คือถ้าท่านผสมสารเคมีนะครับผสมอย่างอื่นให้เข้ากันก่อนผสมก่อนนะให้เข้ากันนะครับมันจะเป็นแบบน้ำหรือเป็นผงก็ตามคนให้เข้ากันก่อน ถ้าคนเข้ากันดีแล้วค่อยเติมพวกไวท์ออยล์ปิโตรเลียมออยล์ทีหลังนะครับอันนี้เป็นวิธีการผสมนะครับ ไวท์ออยล์และปิโตรเลียมออยล์เนี่ย ผมก็มีงานวิจัยงานทดลองของบริษัทโซตัสมาเล่าสู่กันฟังถึงประสิทธิภาพ ของ2ตัวนี้นะครับแต่มันจะเป็นของปิโตรเลียมออยล์ซึ่งมันจะมีความคล้ายๆกันนะครับก็ยกตัวอย่างปิโตรเลียมออยล์มาให้ดูนะครับ การทดลองนี้นะครับเขาใช้ ของบริษัทโซตัส SK N Spray 99 ซึ่งเป็นชื่อสามัญเนี่ยเป็นตัวยาก็คือพวกปิโตรเลียมออยล์นะครับ เขาทดลองว่าจำนวนหนอนชอนใบเนี่ยที่มันจะ ทำลายยอดมะนาวเนี่ยนะครับระหว่างพ่น พวกปิโตรเลียมออยล์กับพ่นอิมิดาคลอพริดซึ่งเป็นสารกำจัดพวกแมลงประเภทดูดซึมเนี่ยและไม่พ่นเนี่ยมันต่างกันหรือเปล่านะครับ ถ้าช่องสีแดงเนี่ยก่อนพ่นเนี่ยมันจะไม่ค่อยต่างกันมากนะครับถ้าเป็นหลังพ่นทีนี้จะมีความต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เริ่มจากด้านล่างนะครับถ้าไม่พ่นสารข้อที่6เนี่ยเปอร์เซ็นต์การเข้าทำลายสูงถึง 50.9% อันนี้คงแน่นอนแล้วนะครับ ข้อที่5เนี่ยถ้าเป็นอิมิดาคลอพริดเปอร์เซ็นต์การเข้าทำลายเนี่ย 12.8 แต่ถ้าเป็น SK หรือพวกปิโตรเลียมออยล์เนี่ยพ่นที่อัตรา 70 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร เปอร์เซ็นต์ประมาณ 6.9 ซึ่งต่างกันเกือบครึ่งเลยทีเดียวนะครับกับสารกำจัดแมลงพวกอิมิดาคลอพริด และก็ต่างกับที่ไม่พ่นเนี่ยมากมายนะครับ ถ้าพ่นอัตรา 60 50 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรเนี่ยก็เป็น 8.0 8.1 แต่ถ้าเป็นอัตรา 40 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรเนี่ยอัตราความไหม้ 13% ซึ่งสูงกว่าอิมิดาคลอพริด แต่ตารางนี้ก็ได้เปรียบเทียบให้เห็นว่าถ้าตามลูกศรสีแดงนะครับพ่นอัตรา 70 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรเนี่ย ลดการเข้าทำลายของเปอร์เซ็นต์การเข้าทำลายของหนอนชอนใบมะนาวจะอยู่เพียงแค่ 6.9 ซึ่งนั่นก็สื่อให้เห็นว่านะครับการใช้ปิโตรเลียมออยล์อย่างเดียวเนี่ย ก็สามารถลดการเข้าทำลายของพวกหนอนชอนใบมะนาว ได้มากเลยทีเดียวได้ดีกว่าอิมิดาคลอพริดแต่ในทางกลับกันถ้าผสมอิมิดาคลอพริดกับปิโตรเลียมออยล์ เปอร์เซ็นต์การเข้าทำลายก็จะน้อยกว่านี้นะครับอันนี้เป็นงานทดลองที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ส่วนพวกปิโตรเลียมออยล์สเปรย์เนี่ยตามท้องตลาดออนไลน์ทั่วไปมีขายเยอะแยะเลยนะครับถ้าเป็นพวก SK ปิโตรเลียมออยล์พวกนี้ก็อยู่ที่139 บาทขนาด 1 ลิตรนะครับแต่ถ้าเป็นไวท์ออยล์เนี่ยไวท์ออยล์อยู่ที่ประมาณ115 บาทถ้าเป็น500 ซีซีนะครับรู้สึกว่าจะแพงกว่าปิโตรเลียมออยล์นิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นปิโตรเลียมออยล์นะครับประมาณ180 บาท มันจะถูกกับแพงเนี่ยมันก็แล้วแต่ร้านแล้วแต่บริษัทนะครับแต่เปอร์เซ็นต์ที่ขึ้นเนี่ยถ้าเป็น ไวท์ออยล์ก็ประมาณ 67% ถ้าเป็นปิโตรเลียมประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่ผมกล่าวมานะครับ ครับนี่ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับไวท์ออยล์และปิโตรเลียมออยล์ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของน้ำมันปิโตรเลียม ทางวิธีการใช้งานข้อดีข้อเสียกลไกการออกฤทธิ์นะครับ วิธีการใช้2ตัวนี้เนี่ยก็คล้ายๆกันออกฤทธิ์คล้ายๆกันแต่มันต่างกันที่เปอร์เซ็นต์สารและกรมวิชาการเนี่ย จัดอยู่ใน วัตถุอันตรายประเภทที่2เกี่ยวกับพวกเมตาเลเซียมไตรโคเดอร์มาสารสะเดาพวกนี้ ซึ่งแถบสีจะเป็นสีน้ำเงินซึ่งอันตรายน้อยนะครับทางอินทรีย์ทางต่างประเทศเขาก็ใช้กันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาการใช้ ไวท์ออยล์กับปิโตรเลียมออยล์เนี่ยผมก็แนะนำให้ผสมกับถ้าใครใช้สารเคมีเนาะนะครับ ก็ผสมสารเคมีแต่วิธีผสมเนี่ยอย่าลืมนะครับ อย่าผสมกับสารข้อห้ามที่ผมกล่าวมาก็คือพวก copper ทองแดงโพปาไกแคปเทนซึ่งเป็นพวกนี้จัดเป็นยาที่ผสมกับไวท์ออยล์แล้วเนี่ยมันเป็นยาร้อนและ เมื่อผสมไวท์ออยล์กับปิโตรเลียมออยล์เนี่ยอย่าผสมสารจับใบนะครับมันจะทำให้ใบพืชได้รับอันตรายนั่นเองนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เกิดมาแล้วไม่ตายมีไหมแต่คนเราอยากเกิดแต่ไม่อยากตาย นี่คือคนหลงโลกหลวงพ่อชาสุภัทโทสุดท้ายขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ